สุวรรณบาทนะคะ เริ่มออกเป็นสีจำปาละ การดูแลมะปรางหรือว่ามะยงชิดนะคะ มีทั้งลูกเหลืองช่อค่ะ มีหลายรุ่นมากมายว่าจะทำยังไง ให้น้ำยังไงดี ใส่ปุ๋ยแบบไหนดี
เม็ดลีบ
เม็ดลีบนะ
ผู้ร่วมงานอย่างเงี้ย กระรอกมันเห็นมันตกใจแล้ว
ยายตื่นแต่เช้าทุกวันนะคะ แล้วก็ลงสวนไปดูมะปรางมะยงชิดทุกวันค่ะ
มันก็แตกไอ้ที่หัวมันก็ดำมันก็แตกได้เหรอ กูจะไปเอาบางไหนมาปลูก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง บ้านสวนยายสอิ้ง เกษตรไม่เกษียณ วันนี้จะ ทำคลิปเกี่ยวกับการดูแลมะปรางหรือว่ามะยงชิดนะคะ ที่มันตอนนี้ก็เริ่มเหลืองนะคะ มีทั้งลูกเหลืองแล้วก็ ออกช่อค่ะ มีหลายรุ่นมากมายว่าจะทำยังไง ให้น้ำยังไงดีนะคะ หรือว่า จะใส่ปุ๋ยแบบไหนดีนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ เดี๋ยวตามยายไปกันนะคะว่ายายไปไหน กำลังก้มหน้าก้มตามัดพลาสติกกับต้นมะยงชิดอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ อันนี้อะไรยายเต็มไปหมดเลย
ยังเป็นวิธีหลอกกระรอกยังเป็นวิธีหลอกกระรอก
มันใช้ได้เหรอ
ได้
มันคืออะไรทำยังไง
เอา
ยายนึกไม่ออกนะคะ เป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู
พนันขาแล้วก็มัดเขาไว้
เริ่มออกดอกตั้งแต่ปลายพฤศจิกายนนะคะ จนถึงปัจจุบัน แต่ก็ยังมีการติดดอกออกช่ออยู่เรื่อยๆนะคะ ในภาพก็เป็นลูกอ่อนระยะหัวไม้ขีดค่ะ บางกิ่งก็เริ่มที่จะปิตาดอกนะคะ นี่แทงช่อนะคะ แต่ดอกยังไม่บานค่ะ ผสมแล้วนะคะ ดอกกำลังจะโรยค่ะ แรกนะคะ เริ่มเป็นสีจำปาแล้วค่ะ ว่า1ต้นนะคะ ก็มีหลากหลายรุ่นค่ะ
ตอนนี้มันก็เริ่มสุกแล้วละ มันมีหลายต้น หลาย รุ่น
สวนยายค่ะ จะใช้การดูแลแบบธรรมชาตินะคะ เรา จะไม่ได้ใช้สารเร่งสีเขาสุกไปตามธรรมชาติ การสุกไปตามธรรมชาติก็มีข้อดีนะคะ คืออย่างแรกเลย เนื้อค่ะ จะแน่น แล้วก็ รสชาติจะหวานเป็นธรรมชาตินะคะ นี่ไง สุวรรณบาทนะคะ เริ่มออกเป็นสีจำปาละ
สุกแล้ว
มะยงชิดสายพันธุ์แรกที่แนะนำนะคะ
งามงอนเป็นพันนักแต่ที่หลังรสชาติเข้มข้น อันนี้ขาวสวนจริง ทูลเกล้า เป็นสีจำปาแล้วทูลเกล้า เนี่ยมันมีหลายรุ่น ผู้ร่วมงานอย่างเงี้ย กระรอกมันเห็นมันตกใจแล้วมันก็ไปมันเป็นแสงกลางคืนไง ได้ไหวมั่งอะไรมั่ง
รุ่นแรกมีไม่เท่าไหร่เลยค่ะปีนี้ ยาย อ้าว ก็ไหนมันเป็นสีจำปาแล้วยายยังให้น้ำอีกเหรอ
ก็ให้รุ่นหลังสิ ไอ้รุ่นนี้มันน้อยอ่ะมันมีเหลืองน้อยก็เป็นธรรมชาติของเขาอ่ะ ยังติดอยู่อ่ะยังมีอยู่อ่ะมันให้น้ำได้ไม่เข้ากันก็ต้องให้น้อย
อาหารเสริมยังให้อยู่ไหมยาย
ก็ยังให้อยู่ เพราะมันมีลูกเล็กลูกน้อยเยอะอ่ะเยอะก็ส่วนที่ไม่เหลือง
การให้ปุ๋ยจะเป็นลักษณะการให้ปุ๋ยทางใบนะคะ ก็จะเป็นในตระกูลแมกนีเซียมโบรอน แล้วก็แคลเซียมโบรอน เพื่อที่จะช่วยขยายผลรุ่นหลังอะค่ะ ให้มีผลผลิตที่ดีขึ้น รุ่นแรกปีนี้ติดไม่เยอะนะคะ ยายเลยตัดสินใจที่จะปล่อยนะคะ และดูแลในระยะที่รุ่น 2 รุ่น 3 นะคะ ให้อย่างดีที่สุด เพราะมีปริมาณเยอะกว่ารุ่นแรกค่ะ
เดี๋ยวยายจะผ่าให้ดู
เดี๋ยวเราไปผ่าดูเนื้อในกันนะคะ หนักอันนี้คือ 50 กรัมหรือครึ่งขีดนะคะ ลูกนี้ก็ถือว่ายังไม่ใช่ลูกใหญ่ เ
เม็ดลีบ
ม็ดลีบนะ
มันมีคนนะ
เนื้อไม่เป็นเสี้ยน
ขอบคุณนะ FC ที่มาถามแต่ละเรื่อง เรื่องของมะปราง ยายก็ตอบไปบ้าง เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คงจะมะปรางก็คงจะสุกแล้ว